สวัสดีครับ พบกับรายการครูแว่นเล่าให้ฟังนะครับผม อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะ เป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่าของผมนะฮะ ชีวิต ชีวิตในโรงงานแล้วกัน หลังจากเคยเข้าไปทำงานในโรงงานมาแล้ว เพื่อนๆเคยไปทำงานโรงงานกันไหมครับ ชีวิตมันก็เหมือนเดิมๆนะฮะ ชีวิตมันก็เหมือนเดิมๆ ผ่านมาในทุกๆวัน แต่สิ่งที่ต่างคือรายละเอียดในแต่ละวัน ตอนนี้ย้ายแผนกแล้ว อยู่ Production Engineering แล้วแม่งก็มี Engineer ใหม่เข้ามา เหมือน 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 เอ้ย กูขึ้นปีสองแล้วเว้ย อ่า อารมณ์ประมาณนี้ เฮ้ย อยู่มานานแล้ว อยู่มาพักแล้ว เออ อยู่มานานแล้ว เป็นแบบ มีแผล มีรอยเย็บอะไรละ เป็นแบบ ใครมานี่โชว์ โชว์รอยสักให้ดูเลย เหี้ย แบบเขาเหมือนเอาไอ้ ไอ้นี่ออกแล้วอะ ไอ้ปอก ไอ้ปอกแขนเด็กใหม่อะ แล้วเขาปั๊มหัวกะโหลกให้มึงอะ ตึ้ง นี่ ไปถึงโชว์เลย ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นเลย แบบมีประสบการณ์ละ อยู่มาพักแล้ว อยู่มาแบบ เอ๊ะ เชี่ยวชาญ รู้จักเขาไปหมดแล้ว ยกมือ เป็นคน เป็นคนหนึ่งในนั้น ซึ่งอยู่มาระยะหนึ่งแล้ว เริ่มชินละ เริ่มชิน เริ่ม อ้าว เด็กใหม่เหรอ อะไร แล้วก็จะมีประสบการณ์เด็กใหม่นะครับ เหมือนเดิม ตื่นเช้ามาตีสี่ ปั๊บปั๊บ แต่งหน้าปั๊บ ปั๊บ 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 สายแปดเหมือนเดิม นั่งรถมา แล้วเราก็จะมานั่งรถบริษัท อ่า มานั่ง มานั่งรถบริษัทที่ด้านหน้านะครับ ช่วงนั้นไม่นอนแล้วฮะ ช่วงนั้นไม่ค่อยนอน ช่วงนั้น ช่วงนั้นฝึกภาษาอังกฤษดีกว่า ไอเราอยากจะไปสอบพวก โทเฟล โทอีกมั้งเว้ย เออ ลอง ลอง ลองดูหน่อย ก็เลยเอาไอ้โน้ตบุ๊กอะครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะ เครื่องนึง แล้วก็จะมีพวกแผ่นหนังอะ หนังต่าง หนังต่างประเทศอะครับ เอาขึ้นไปดู เอาไปดูแม่งบนรถเลย เปิดไม่มีแบตเตอรี่ใช่ไหม รถก็นั่งไว้ชั่วโมงกว่า หนังกูได้ครึ่งเรื่องอะ ก็นั่งดู แล้วก็ฟัง ฟังเวลาเขาพูดอะ พูดเป็นภาษาอังกฤษ แล้วมันจะมีซับอังกฤษอะ แล้วก็ฟังคำ แล้วก็จุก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 เรียนรู้จากหนังครับ ถ้าเราไม่มีฝรั่งใกล้ตัวซื้อหนังมาดู แล้วก็เอาไอ้ตัวซับที่เป็นภาษาอังกฤษ คือเรา เราอ่านแล้วแปลคำได้อยู่แล้วไง คือคนไทยแม่งเก่งอยู่แล้ว สอนมาคืออ่านแล้วแปลได้ แต่ที่ทักษะที่คนไทยไม่ค่อยถนัดก็คือการพูดแล้วก็การฟัง เพราะมันไม่มีฝรั่งมาพูดให้กูฟังทุกวันนี่หว่า แล้วกูก็ไม่ได้คุยกับฝรั่งทุกวันด้วย แต่มันมีตำราฝรั่งให้เราอ่าน เพราะฉะนั้นความสามารถในการแปลของเรามันก็จะเยอะที่สุดถูกไหม ผมเป็นอย่างนี้นะ คนอื่นเป็นไงไม่รู้นะ เพราะผมไม่ได้ ไม่ได้อยู่ต่างประเทศอะ <laughs> ก็อยู่นี่เลย ถ้าอยากฟัง ถ้าอยากฟังฝรั่งคุยก็ซื้อหนังมาดู เท่านั้นเอง แล้วก็ให้มันเป็นซับข้างล่างนะฮะ แล้วก็เป็นวิธีการพัฒนาชีวิตของผมอย่างหนึ่งก็คือ เฮ้ย บนรถหนึ่งชั่วโมงทำอะไรดีวะ นอกจากจะนอนอะไรเหี้ย กูนอนจนเบื่อแล้วอะ <laughs> นอนมาพักหนึ่งแล้วอะ นึกภาพออกไหม เออ ไปเว้ย รถลงฟูเหมือนเดิม ก๋วยเตี๋ยวไก่แดกหน้าโรงงาน แต่วันนี้ไม่ธรรมดา เรามีวิศวกรน้อยมาใหม่อีกแล้ว มีมาสองคนนะครับ เขามาอยู่ที่แผนกชีทเมทัลนั่นแหละ เออ เดี๋ยวเราจะเริ่มมารวมหัวจัดทีมอเวนเจอร์กันละ มี มีพี่ย้อยอะ มีพี่ออยมาจัดมาจัดการจะรวมทีมอเวนเจอร์อะไรเหี้ยเดี๋ยวมากันเต็มเลยนะจะมีกัปตันอเมริกาไอรอนแมนมีตัวเหี้ยอะไรมาเต็มเลย เดี๋ยวเริ่มจะเริ่มสนุกแล้วฮะคนมาเริ่มเยอะแล้ว มาปุ๊บเหมือนเดิมก็จะมีเด็กมาสองคนตื่นๆหน่อย แบบงงงงงงเหมือนกูมาวันแรกอ่ะ เราก็เดินขึ้นออฟฟิศมาเว้ยเดิน ย้วยมาเลยเช้าเดิน กาแฟแก้วหนึ่ง ใครไม่รู้เด็กที่ไหนมานั่งนี่วะโอ้ กูอยู่มานาน เด็กที่ไหนมานั่งนี่วะขวางหูขวางตาวะ เก่งเลยขึ้นมา แล้วแบบแล้วเด็กเด็กมาใหม่อ่ะเขาก็จะนั่งรอระหว่างที่เขาจ่ายไปแต่ละแผนกใช่ไหมครับเขาผ่านเขาผ่านไอเขาเรียกอะไรว่าไอวันแรกอ่ะ orientation อ่ะอืม เขาผ่านมาวันแรกปฐมนิเทศนะผ่านวันแรกมาแล้วเขาก็จะส่งตัวมาที่แผนกแผนกผมบุ้มส่งมาสองคนครับก็มี X X ใหม่ X ใหม่กับอำนวย X ใหม่ที่ผมบอก เหมือนด็อกเตอร์ฮันนิบอลเลกเตอร์ ไม่ค่อยอยากคุยด้วยไม่รู้มันคิดอะไรมองตามันแล้วไม่ไม่ไม่แน่ใจ นะน้องมันไม่ได้เป็นไรหรอกแต่แบบ เหมือนมันคิดอะไรอยู่ต้องดูต้องดูต้องดูมือมันตลอดนะ จับหยิบหยิบมีดวิ่งมาแทงกูว่ากูไม่แน่ใจเหมือนกัน นะไปหาไปหาหนังดูฮันนิบอล เป็นประเภทแบบ หรือถ้าหาฮันนิบอลดูไม่ได้เอาคล้ายๆก็คือเคยดูหนังเรื่อง Con Air ไหม ไอ้ที่เครื่องบินลำนึงอ่ะแล้วแม่งขนคนคุกขึ้นไปอ่ะแล้วมันก็ไปโดนปล้นอ่ะ เออแล้วมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่มันบินแล้วลงไปรับไอ้ไอ้ชื่ออะไรไม่รู้อะไรกรีนกรีนอ่ะคาเลตกรีนที่แม่ง เอาไม้ค้ำมาเลยเดินเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาที่แบบเป็น เป็นเป็นคนไข้เป็นคนไข้แบบ ฆาตกรรมอ่ะขึ้นมายิ้มยิ้มอ่ะ เออนั่นแหละ ประมาณนั้นเราเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรเว้ย เราก็ต้องหาทางหาช่องเข้าหน่อย ไม่มีปัญหาฮะเด็กมาวันแรกเด็กใหม่เด็กใหม่แต่ตามันลึกลักลึกลักงี้นะมันมองมันมองไปทั่วเลยนะเนี่ยอันนี้มันรู้มันรู้ทุกอย่างเลยแต่มันไม่บอก มันไม่ค่อยพูดหรอกมันรู้แต่มันไม่ค่อยพูด อยู่ไปอยู่ไปนานๆก็จะรู้ สักพักก็มีอำนวยนี่แหละอำนวยจะเป็นเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงธรรมดา ไม่สูงไม่เตี้ย บางๆหน่อยน้ำหนักไม่เยอะเจอลมแรงๆไม่ได้เดี๋ยวบินน้ำหนักไม่เยอะตัวถ่วงขายไปเลยถ้าลมแรงบินตุ้มแม่งบินไปเลยนะ อยู่มาง่ายๆแต่ผู้หญิงคนนี้เขาเขาไม่รู้ครับเขาด้วยมาทีแรกเนี่ยเขาไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้แม่งมีพลัง cosmic ใช่ครับผู้หญิงคนนี้เขามีพลัง cosmic เขาปล่อยแสงไม่ได้แต่เขาเสกงานได้อันนี้มันเสกได้จริงนะมึง ทำไปเล่นแรกๆเราไม่รู้หรอกว่าใครมีพลังอะไรอ่ะเราไม่รู้หรอกเราอยู่ไปสักพักหนึ่ง เราเริ่มจะเห็นแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเห็นผมแบบเป็น เป็นนิกฟิลลี่อ่ะเริ่ม เอารู้ว่าไอ้คนนี้มันเป็นงี้นี่หว่าคนนี้เป็นงี้นี่หว่าเฮ้ยจับมันรวมทีมแม่งวะ วันแรกเหมือนเดิมครับ เขาก็นั่งอยู่เงี้ย พี่ต้อก็มาเหมือนเดิมพี่ย้อยก็มา เอ้าวิเดี๋ยวพาเด็กไป ไปดูลายหน่อยอ่ากูเหมือนพี่สมพรเมื่อก่อนนะ แล้วก็มาเป็นกูอ่ะมองซ้ายมองขวาไอเอ็กก็ไม่อยู่แล้วนี่ มึงนั่นแหละหรือมึงเลยอ่ะเพราะคนอื่นเขาก็ยุ่งกัน พวกพนักงานที่เขาทำงานทำแบบเขาก็ยุ่งกันน้องกูนี่กูเดินได้เนี่ยหมวกไอหมวก engineer นี่มันมันเดินได้เออเอาเดินก็เดินก็พาน้องเข้าไป ตัวนั่นก็เหมือนเหมือนพี่สมพรนะพาไปเอาเอาพี่คนนี้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับเออ เจอใครก็ยกมือไหว้นะเราก็สอนมันไปเจอใครยกมือไหว้ไปก่อนชอบชอบไม่ชอบมึงยกมือไหว้ไปก่อน เหมือนกันเดินไปนอบน้อมเขาไว้จำชื่อได้ไม่ได้ไม่เป็นไรวันแรกกูก็จำใครไม่ได้ <laughs> ก็เดินพาไปรอบโรงงานพาไป วันแรกก็ไม่เอาอะไรกับมึงหรอกงานผมแรกๆก็ไม่ค่อยมีอะไรฮะทำนั่นทำนี่ก็ให้เด็กในไลน์ช่วยทำอะทำนั่นทำนี่แล้วก็ไปเก็บข้อมูลช่วงนั้นก็บ้าข้อมูลกับพี่ย้อยนะครับมันจำเป็นต้องใช้นะเฮ้ย มันจำเป็นต้องใช้เราจำเป็นต้องใช้ข้อมูล ในการตัดสินใจและบริหารมันจำเป็นต้องใช้จริงๆเราก็บ้าผมก็แทงม้าพี่ย้อยนี่แหละว่าพี่นั่นแหละเออ ว่าแผนกแม่งต้องดีขึ้นแกนี่แหละ ก็ไป ไปเดินไปนู่นไปนี่ขึ้นเดินไปไฟฟ้าเดินไฟฟ้าเจอข้างล่างเจอเบลเอ้าเบลสวัสดีสวัสดีว่าไหว้ไหว้พี่เขานี่พี่เบล มันก็เดินมา คนรู้หุ่นยนต์กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่างๆก็ไฟไปช็อตแม่งทีปุ๊บแม่งบึ๊บแม่งไหม้เข้าไปอย่างเงี้ยเออหรือไปหาเบรกเกอร์กดดับมันทีนี่ไม่ได้หยุดเดิน นะขยันมากนะอยู่ไปเดี๋ยวจะรู้นะพี่โอ้นี่โคตรขยันเลย ขึ้นไปหาดำรงหวัดดีเพื่อนเอาขึ้นไป แนะนำตัวลงมาไป Engineering ไปหาพี่เฟสไอ้นู่นเดินผ่าน พระราชวังต้องห้ามมาลงไป Assembly เดินไปเรื่อยกูเดินเป็นแล้วนี่ใช่ไหมกูเดินเป็นแล้วก็ไม่มีปัญหาก็เดินมา เดิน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 เสร็จ ปั๊บ กลับมาที่แผนกฮะพออยู่ไปสักพักหนึ่งผมก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีรุ่นคือปีหนึ่งเขาจะมีรับใหญ่อยู่ อยู่รอบหนึ่ง ไอ้รอบก่อนที่ผมมามันจะมีรับใหญ่คือเพื่อนเขาจะรู้จักกันหมดเลยใน engineer กลุ่มนั้นนะจะเป็นรอบรับใหญ่ แล้วถัดมาก็รับย่อยรับย่อยผมอยู่ย่อยๆไงเพราะว่าผมเรียนจบอ่ะมันสี่ปีกว่าเออไปติดโปรเจกต์พาวอีกครึ่งเทอมอ่ะ ผมก็เลยเลื่อนมาอีกล็อตนึง นะครับแล้วมันก็จะมีรับปะปลายแล้วมันก็จะมีรับใหญ่อันนี้คือ รับรับกลางๆครับเดี๋ยวจะมีรับอันนี้อันนี้อันนี้เรียกรับใหญ่อะเรียกรับใหญ่แต่ว่าคนจะทยอยกันค่อยๆมา ค่อยๆมาใครสมัครก่อนก็เรียงในช่วงเดือนอ่ะ อ่าเขาเรียกรับใหญ่แล้วก็คือเพื่อนๆที่เขามาพวกที่เป็นวิศวะที่เป็นมารอบเดียวกันเพื่อนเขาจะเยอะ นึกภาพไม่กระจายกระจายตัวไปในโรงงานต่างๆเหมือนตอนที่ผมไปประถมนิเทศแรกๆมันจะน้อย แต่พอมารอบนี้คือแม่งเต็มเลยพนักงานแม่งเต็มเลยช่วงนั้นแม่งบริษัทแม่งคงรวยอะ รับคนเยอะชิบหายแม่งรับทุกวันนี่รับทุกวันถ้าเป็นเด็กมาอยู่ชีตเมทัลก็เอามาเอามาดูงานก่อนมาฝึกงานอยู่สลัดเหล็กก่อนมาฟาร์มก่อน ไปสลัดเหล็กอยู่ตรงนี้เลย นะฮะ การที่ เขาให้ พวกคุณเวลาทำงานมาทำงานใหม่ๆอ่ะให้ลงไปฝึกงานให้ลงไปดูงานรู้ไหมค่อยไปทำไมนะถ้าพวกน้องๆดูลุงอยู่นะ แล้วลุงนี่แม่งก็เหี้ยเหลือเกินเขาให้ไปทำกูก็ไม่ไปกูขี้เกียจจนไอ้เอ็กมาสลับกับแผนกผมไอ้เอ็กก็ลุยเต็มที่เลยเอ็กเก่านะ จนผมมารู้ว่าเว้ยรู้จากการทำงานนี่แหละ รู้ว่าในการทำงานแต่ละจุดอ่ะ ถ้าคุณไม่เข้าไปทำเองอ่ะคุณจะไม่รู้ปัญหาเลยเว้ยมึงจะได้แค่มองแล้วก็ฟังเขาพูด เหมือนไปทำงานสลัดเหล็กอ่ะ ถ้ามึงเขียนโปรแกรมแล้วแม่งไม่ดีนะจุดยึดมันหนาไอ้เหี้ยเขางัดกันแขนหลุดเลยนะเว้ย นึกภาพออกไหมคือถ้าเราเป็นคนทำงานแล้วลงไปที่หน้างานแล้วไม่ได้ไปสัมผัสกับหน้างานจริงๆฟังอย่างเดียวฟังเขาอวยมึงอะ มึงก็ไม่รู้หรอก มึงลงเครื่องมือผิดตัดไม่ดีไอ้เหี้ยเขางัดกันแขนหลุดเลยนะเขาต้องมานั่งตัดอีกอะมันเป็นปัญหาของมึงที่มึงไม่แก้ หรือแม้กระทั่งไปแผนกเชื่อมแผนกอะไรมึงแต่งชุดแบบเขามึงจะได้รู้ว่ามึงไปนั่งอยู่ตรงนั้นกลางเดือนเมษา มันเป็นยังไง มึงจะได้รู้เวลาเฮ้ยเหี้ยต้องซื้ออะไรให้ลูกน้องมึงก็ต้องมึงจะได้รู้ว่าเหี้ยเขาร้อนนะมึง ตรงนั้นนะเขาร้อนนะ ไอ้เหี้ยแล้วถ้าซื้อเครื่องมืออะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็พังมึงทำแล้วมันพังบ่อยๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเครื่องมือไม่ดีจังวะไม่เอาของดีๆมาให้เขาทำว่างานจะได้ดี นี่คือนี่คือข้อดีเลยนะในการที่คุณไปฝึกงานในแต่ละแผนกคือมึงไปเป็นเขาตรงอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะมึงเป็นสักวันหนึ่งอ่ะแล้วมึงจะเข้าใจปัญหาเลยเว้ย เวลาไปประชุมไปประชุมมึงจะมึงจะมึงจะตอบได้เลย <laughs> นี่นี่คือนี่คือการดูงานครับเขาให้มึงไปดูงานอ่ะคือทำให้มึงไปทำแบบนี้ ให้มึงไปเป็นเขาไม่ใช่ให้มึงไปสมมุติว่าอย่างนั้นนะฮะอันนี้คือเรื่องเหี้ยๆของผมเลย แต่ก่อนผมก็ขี้เกียจอะนะ พอหลังๆก็สอนน้องมันได้เฮ้ยอย่างนี้เว้ยเขาทำอย่างนี้อย่างนี้ อ้าวหัวหน้าแล้วหัวหน้าไปเชื่อไหม ไม่ไปอยู่แล้ว <laughs> ไม่ไปอยู่แล้วไม่เอา ไม่เอาอยู่กูย้ายแผนกแล้วไม่เอากูอยู่แผนกนี้แหละกูนั่งทำคอมดีกว่า พิมพ์โหลดข้อมูลลงมามันว่ะไม่เอาแล้วไม่ลงไปเชื่อมไม่เอาไม่เอาเกลียด แต่อยู่ไปนานๆนะมันก็มีโอกาสได้ทำมาแหละไม่มีปัญหาฮะ พออยู่ที่แผนกไปครับ เขาก็จะเริ่มมารวมทีมอเวนเจอร์แล้วพี่ย้อยนี่จะเป็นตัวเข้ามาบริหารทีมงานแล้วก็จะเขาก็จะดึง เอ่อผมอยู่ Engineering Production Engineering เขาจะดึง sheet metal sheet metal ตอนนั้นเป็นผู้หญิงชื่อน้องอำนวยนี่แหละ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเล่าข้อดีให้ฟังผู้หญิงคนนี้แม่งมีพลัง cosmic เอา ไอ เอ็กซ์ มา ไอ เอ็กซ์ อยู่ Production Control อ่ะตอนนั้นจะมีอยู่ประมาณนี้แหละ สองสาม หน่วยเนี่ยเรามาลุยเรามาลุยกันอยู่ในโรงงานนี่เราว่าสักพักนึง ผู้หญิงในโรงงานคุณนึกภาพไหมวิศวกรเนี่ยมันมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ แต่ในโรงงานอุตสาหกรรมมักจะเป็นผู้ชาย สังเกตไหม ไปที่ไหนอ่ะผมไปดูงานหรือไปที่ไหนไปบริษัทเพื่อ มักจะเป็นผู้ชายถ้าอยู่ในไอไลน์การผลิตร้อนๆแบบเนี้ยส่วนไอไลน์การผลิตที่มันแบบสะอาดสะอาดฝุ่นน้อยๆผู้หญิงก็มีบางที่ผู้หญิงหมดเลยก็มีพวกไลน์ พี ซี บี อะไรเงี้ยผู้หญิงเยอะ นะผู้หญิงเยอะแล้วก็พวกงานเอกสารก็ใช้ผู้หญิง แต่เป็นโรง sheet metal งานเหล็กงานผู้ชายเยี่ยผู้ชายแต่ละคนแม่งมาแบบ เคยดูหนังเรื่องสามร้อยไหมสปาร์ต้าแม่งเป็นอย่างนั้นเลยแล้วยืนกัน เนี่ย เออ แต่ถ้าคนมันสามร้อยไม่พอกูก็เอาไอ้พวกไอ้เปอร์เซียไอ้ตัวไอ้ชุดดำๆมารวมหน่อยอะ เนี่ยหมดนี้หมดเลยแล้วแล้วทุกคนมันเป็นแบบนี้หมดเลยอย่าเช้ามา เปิดเครื่องเฮียอะไรไม่รู้ ยกปุ๊บปุ๊บผู้ชายหมดเลยผู้ชายหมดเลยแล้วแล้วผู้หญิงจะไปคุมงานยังไงผมก็ หรือเขาเอามาทำ มาทำข้อมูลวะพี่เหียพี่น้องพี่ย้อยเราก็ไม่รู้ว่าเราก็โตมากับเพื่อนไอ้เพื่อนเราเป็นผู้หญิงมันก็น้อยที่เป็นที่มันเรียนวิศวะนะมีมีคนเนี่ย แล้วพอจบมาแล้วมาทำงานกับผู้ชายอย่างนี้เนี่ยนะเฮียมันจะไหวเหรอวะ ผิดคาดเว้ยผิดคาดแล้วผมเนี่ยนะอยู่ที่แผนกไอโปเอ็นเนี่ย คือนึกนึกภาพนะนึกภาพนะแต่ก่อนบริษัทมันไม่ได้แยกเป็นส่วนส่วนงานก็คือ โรง sheet metal น่ะก็โรง sheet metal ไปเลยเขาทำ sheet metal ไปไอ้ทำโปรแกรมแล้วก็แยกๆช่วยๆกันทำไปพอโรงงานมันเริ่มขยายการผลิตเว้ยแม่งก็ตัดหัวก็ตัดตัวออก หัวคืออะไร ผมนี่ไงคลังสมองแผนกคิว คิว แยกคิวแล้วก็มีศูนย์ศูนย์ไอ้พวกหัวหน้าข้างล่างคนหัวหน้าในไลน์เป็นพวกศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์แปด อ่าผมเป็นแผนกคิว ผมมีแต่หัวไม่มีตัวและแขนขาไม่มีส่วน sheet metal ไม่มีหัวมีตัวแขนและขาเหมือนหุ่นเยเกอร์อะ <laughs> เพราะฉะนั้นเขาแยกหัวกับตัวออกไปครับ เวลาทำงานพวกมาเนี่ยแม่งแม่งไม่ได้มีงาน production อย่างเดียวนะเว้ยมันจะมีงานทดลองด้วยงานโมเดลด้วยงานโปรเจกต์นึกภาพออกไหมงานโปรเจกต์เช่นเขาทำโปรเจกต์ขึ้นมาอันนึงอ่ะเป็นเครื่องเดียวเลยอ่ะเพื่อเอาไป test ไอ้เครื่องตัวเนี้ยมันจะแบบค่อยๆเหมือนเคยเห็นพวก พวกรถรถ prototype ไหมแม่งทำมาคันเดียวมาโชว์ในงานอ่ะนั่นแหละทำอย่างนั้นอ่ะแล้วก็จะมีแผนก engineering ที่เขาทำอย่างนั้นอ่ะแล้วก็เอางานที่พูดง่ายๆนะงานที่ทำฟรีอ่ะทำฟรีหมายถึงว่าเด็กในไลน์ก็ไม่อยากทำงานอย่างเงี้ยเขาไม่อยากทำงานให้ผมหรอกเพราะเขาไม่ได้อะไรเขาไม่ได้เครดิตเขาไม่ได้ credit term เขาไม่ได้อะไรเลยคือเขามาทำให้มึงอ่ะ เพื่อให้งานมึงมันเสร็จแล้วก็แผนกอื่นทำเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้มีเขาเรียกอะไร ไม่ได้มีประวัติ incentive อะไรเยอะแยะเหมือนงานประจำนึกภาพออกไหมมันไม่ใช่งานประจำมันเป็นงานที่ไหว้วานให้ทำอ่ะเขาก็ไม่ค่อยอยากทำหรอก เขาทำแล้วเขาไม่ได้อะไรอ่ะเขาอาจจะได้หน้าหน่อยเอ้ยได้งานให้โปรเอ็นหน่อยแต่เวลาประเมิน น้ำหนักมันก็อาจจะไม่เยอะฮะคือมันเป็นงานพิเศษต้องใช้คนพิเศษอะ ในการทำคนพิเศษหมายถึงว่าคนที่เขาต้องเก่งด้วยนะคือ productivity เขาจะเยอะมากแต่เขาต้องทำงานให้มึงอะทำชิ้นเดียวอะปกติทำงานสมมติ ทำงานทำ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 สมมติทำหลอดไฟทำกล่องเฮี้ยนี่แล้วกัน ทำกล่องเฮี้ยเนี่ย ทำกล่องเดียว set up เครื่องมือมาเพื่อทำไอ้กล่องเฮี้ยเนี่ยกล่องเดียวกับ set up เครื่องมือมาเพื่อ เพื่อทำไอ้ไอ้ชิ้นพลาสติกเนี้ยพันชิ้น คนชอบทำอย่างนี้ฮะ run งาน run งานลงเครื่องมือทีวางแผนแล้วก็ทำไปเลยฮะทั้งวันทำไปเลย ทำไปเลย แต่แผนกผมแม่ง ผมต้องการอันเนี้ยหนึ่งอันเขาก็ต้องมานั่ง set up ทำ jig ทำอะไรเพื่อไอ้เหี้ยเนี่ยหนึ่งอันเพื่อให้มึงอะ เอาให้ให้งานมึงอะแล้วเขาก็ทำเสร็จแล้ว bye bye สวัสดีครับแล้วสักพักหนึ่งมึงก็เอาเหี้ยเนี่ยอีกหนึ่งชิ้นมาให้เขาทำอะ คนแม่งไม่ค่อยอยากทำหรอก คนแม่งไม่ค่อยอยากทำหรอกแล้วผมไปเหี้ยหน้าเงี้ย พี่ช่วยทำหน่อยก็ต้องไปบอกหัวหน้างานให้หัวหน้างานบางทีหัวหน้างานแม่งเขาแอบทำให้เราอะ เออกว่าจะไปแทรกงานก็ต้องขอไปแผนกคนนึกภาพไหมมันเป็นแผนกเหมือนของต้นแบบอะแล้วแม่งก็ไล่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  ไล่ไปจนถึง คิว ซี ก็คือไปรอตรวจ คิว ซี นี่เหมือนนรกเลยนะครับเป็นนรกของ sheet metal เลย sheet metal นี่คือโลก พอมึงเข็นรถไป คิว ซี เมื่อไหร่นรกรอมึงอยู่ตรงนั้นอะมึงอย่าทำอะไรผิดพลาดแล้วกัน <laughs> มึงโดนล้อแน่อย่าทำอะไรผิดพลาดแล้วกัน กูไม่อยากโดนล้อเว้ยทำไงดีวะ มันต้องดีล มันต้องดีลมันต้องมีดีลพิเศษดีวะตรงนั้นเขาขาดอะไรวะ ตรงนั้นเขาขาดแบบเว้ยแบบ drawing อะแล้วเขามาเบิกที่ไหนอะ เขาต้องมาเบิกที่กู เออถือแบบอยู่เฮียถือแบบอยู่ เอาเอามาเดี๋ยวมาซัดเมื่อผมมีของเว้ย แผนกผมมีแบบ มีแบบแล้วก็ จะมีข่าวเปลี่ยนโมเดลนั่นโมเดลนี้ตัวนี้ย้ายไปทำตัวนั้นตัวนั้นหยุดก่อน มันจะวิ่งมาทางทางผมด้วย จะรู้ก่อนเขาจะแก้แบบอะแก้นั่นแก้นี่ไอ้ตัวนี้หยุดไปก่อนต้องเปลี่ยนตัวนั้นเปลี่ยนนี่มันจะมาที่ผมไอ้พวกงาน modify อะ ก็จะมี เหมือนเดิมฮะถ้าใครแก้งานแผนกนั้นก็จะมาสวัสดีครับพี่แนะนำตัวนะครับมาจากที่นี่ครับ ถ้าเด็กๆใหม่ๆมาเราเราปีสองแล้วไง เอ้ยทำอะไรอ่ะ เอาทำผิดเหรอจะให้พี่ทำอะไรล่ะฮะ ฮะ เจาะรูผิดเหรออยากเจาะรูเพิ่มมั้งไง ฮะไหนบอกมาตรงๆดิไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เราขู่ได้เว้ยเราโตแล้วไงเราขู่มันได้ ไอ้พวกเด็กมีปอกปอกแขนน่ะเราขู่มันได้แกล้งมัน <laughs> เฮ้ยรู้เจาะเกินเหรอให้พี่ทำไมอย่าอาอาว่ามาอาจะให้พี่ทำไงฮะ อ่ะมึงอยากให้กูทำไงฮะ ไอ้เหี้ยคนก็แบบ เหมือนเราเป็นรุ่นพี่เขาเขาก็ไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่แกล้งมันนะ ทุกแผนกก็ยังเจอแบบนี้ กลับมาก่อนนะครับแผนกผมก็จะถือรับงานมาอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะมีแบบนะฮะไอ้แบบตัวเนี้ยผมก็ลงไปเลยฮะไป คิว ซี เลยเฮ้ยอันดับถ้าถ้าเราจะทำดีลนรกเราต้องผูกพันธมิตรก่อนเราต้องมีเพื่อนเว้ย ผมก็ไป คิว ซี ปั๊บไปรื้อแบบเนี่ยนะหัวหน้าแบบตัวนี้ก็ไม่มีตัวนั้นก็ไม่มี เอ้าเหรออู้นี่ก็เก่านี่แบบเก่าอัปเดตเวอร์ไหมเนี่ยเนี่ยแก้มือเฮ้ยเดี๋ยวผมทำให้ใหม่หมดเลย ไอ้ไอ้แบบข้างล่างเนี่ยกูเล่นหมดเลยกูไปปริ้นมาให้เขาใหม่เลย ทำใหม่มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้ดีดูง่ายจังเลยอันนี้เวอร์ชันอัปเดตเรียบร้อยใช่ใช่อันนี้ดูชัดดูไม่ชัดดูกูไปเอา เอ สาม มาให้ตุ้งตุ้งกูใส่เข้าไปเลยเขาขาดอะไรกูใส่เข้าไปกูมีอะไรกูใส่เข้าไป เวลากูทำงานพลาดเขาจะได้ไม่ด่ากู <laughs> เวลางานกูพลาดเขาจะได้ไม่มาด่ากูเข้าใจไหม เอาอะไรขาดอะไรบอกผมนะเดี๋ยวผมหามาให้อ่ากูมีแบบแล้วกูมีอัปเดตเวอร์ชันกูจะวิ่งเข้าไปให้เขาให้หมดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวไหนเก่าตัวไหนอะไร เดี๋ยวผมจัดให้มีอะไรยกหูมาเลยเดี๋ยวผมดิ่งมันวิ่งมาให้เลยอ่าไปทำงานมันต้องเป็นแบบนี้ฮะ ทำงานมันต้องเป็นแบบนี้ผมก็วิ่งวับวับเด็กไอ้พวกเด็กมาใหม่อ่ะเขาก็ดูผมก็สอนงานไปเรื่อยผมก็โม้ไปเรื่อยเนี่ยทำนี่นะดูนี่นะแล้วเขาก็ไปอ่าน procedure ไอ้เล่มดำๆนั่นแหละที่ผมอ่านวันแรกเขาก็นั่งอ่านกันอยู่ผมก็ดีลแบบกันอยู่เนี่ยสร้าง สร้างฐานก่อนเรารู้แล้วนี่ว่าไอ้เหี้ยเรามีแต่หัวเราไม่มีแขนแล้วเราไม่อยากไปตกนรกอยู่ตรงนั้นน่ะงั้นกูดับไฟนรกก่อน กูดีลกับนรกก่อนตอนนี้พอกูดีลกับนรกเสร็จแล้วเดี๋ยวกูจะเริ่มดีลกับลำตัวและขาละและและ ไอ้อำนวยเนี่ยไอ้พลัง cosmic เนี่ยมันช่วยผมได้มากเลยติดตามครับผม